ผมกำลังปล่อยให้สายตา มือมองผ่านกระจกหน้าต่างรถโดยสารประจำทาง ระหว่างการเดินทางในเช้าวันทำงานที่แสนจะธรรมดา ผมมองดูหยดน้ำเล็กๆที่เกาะกลิ้งบนกระจกด้านนอก ที่ค่อยๆไหลย้อยลงมา ซึ่งเป็นหยดน้ำที่หลงเหลือหลังฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ รถค่อยๆเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ สลับกับการจอดนิ่ง ท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดเป็นปกติ ผมมองดูผู้คนที่กำลังเดินก้มหน้าก้มตาอยู่ริมทางอย่างเร่งรีบ เห็นบางคนที่ยืนและนั่งในรถโดยสารคันข้างๆ เห็นผู้คนที่อยู่ในรถยนต์ส่วนตัวที่กำลังจอดติดเป็นแถว ผมปล่อยให้สายตาสำรวจไปเรื่อยๆ มองกลับเข้ามาภายในรถโดยสาร มองผู้คนที่นั่งอยู่ในแถวเดียวกัน ในขณะที่กำลังปล่อยให้สายตาเดินทางไปอย่างไร้จุดหมายอยู่นั้น มันก็ไปหยุดที่ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวตรงกันข้าม ทันทีที่สายตาผมเพ่งไปที่เขา ผมก็ได้ยินเสียงของเขาดังออกมาทั้งที่เขาไม่ได้พูดอะไรกับใคร จะโกหกเธอว่าอย่างไรดีนะ ที่ไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืน เพราะเจ้านายมีงานด่วน เอ๊ะ หรือจะบอกว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรดี เสียงของเขาดังขึ้นมาในความคิด จนผมต้องรีบหันไปทางอื่น เพื่อหยุดการรับรู้นี้ แต่เมื่อผมหันกลับไปหาเขาอีก เสียงของเขาก็ปรากฏขึ้นอีก ถ้าเธอจับได้ คงต้องทะเลาะกันดุเดือดแน่ๆ เอาไงดี เอาไงดี เสียงของเขาดังขึ้นอีก ผมรีบหันไปมองผู้หญิงวัยกลางคนที่นั่งถัดจากผู้ชายคนนั้น เพื่อดูว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับผม เดือนนี้เราต้องเก็บเงินเผื่อสำหรับค่าเทอมลูก ถ้าเอาไปรวมกับเดือนหน้าอีก1 เดือน คิดว่าคงจะพอ แต่ถ้าเก็บไว้ก็จะไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้าน เสียงของเธอดังขึ้นในหัวของผม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเรานี่ ผมตั้งคำถามในใจ ภาษาจิตไงล่ะ อีกเสียงหนึ่งที่คุ้นเคย ดังขึ้นในความคิดทันที นี่คือเสียงของพระเจ้าหรือครับ ผมถามกลับในความคิดที่ผุดขึ้น เพราะรู้ดีว่าเสียงที่คุ้นเคยนั้น คือเสียงของพระเจ้า ใช่ ฉันเอง เสียงนั้นตอบ ภาษาจิตนี่เอาไว้สนทนากันไม่ใช่หรือครับ ผมไม่ได้ต้องการสนทนากับพวกเขาสักหน่อย ผมถามพร้อมแสดงความคิดเห็น มันก็ไม่เชิงนะ เมื่อไหร่ที่เธอจงใจ หรืออาจจะไม่จงใจเสียทีเดียว แต่เธอเพ่งพินิจไปยังพวกเขาแบบเฉพาะเจาะจง และถ้าเวลานั้นจิตของเธอปราศจากอารมณ์แบบหยาบๆ เธอก็จะสามารถรับรู้ความคิดของพวกเขา เสียงนั้นคือเสียงความคิดของพวกเขาหรือครับ ผมถาม ใช่ ความคิดมีลักษณะเป็นคลื่นความถี่ที่อยู่ในระดับต่างๆ พวกเขาปลดปล่อยมันออกมาอย่างต่อเนื่อง เธอลองมองดูรอบๆ และฟังสิ่งที่พวกเขาคิดกันอีกครั้งดูสิ เสียงพระเจ้าแนะนำ จากนั้นผมจึงค่อยๆ กวาดสายตามองออกไป ทั้งคนที่นั่งในรถคันเดียวกัน ทั้งคนที่นั่งในรถคันข้างๆ หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังเดินอยู่ไกลๆ บนถนน ผมค่อยๆ พินิจทีละคนทีละคน ดูเหมือนส่วนใหญ่จะเป็นความคิดที่ประกอบขึ้นจากความหงุดหงิดและความวิตกกังวล โธ่เว้ย เมื่อไหร่รถมันจะขยับสักทีเนี่ย ยิ่งโดนเจ้านายเพ่งเล็งอยู่ เสียงความคิดของคนที่ขับรถเก๋งคันข้างๆ เมื่อไหร่ฉันจะพ้นเวรพ้นกรรมกับชีวิตสุดเฮงซวยนี้เสียที เสียงความคิดของผู้หญิงที่อยู่ในรถคันถัดไป เอ๊ะ นี่ฉันล็อกประตูบ้านหรือยังนะ เสียงความคิดของหญิงวัยชราที่นั่งริมหน้าต่างในรถโดยสารอีกคัน แค่แน่ๆการบ้านยังไม่เสร็จเลย จะขอลอกจากใครดี เสียงความคิดของเด็กนักเรียนที่อยู่ถัดไป ตาคนนี้กลิ่นตัวแรงเป็นบ้า น่ารังเกียจจริงๆ เสียงความคิดของผู้หญิง คนที่นั่งริมประตู จริงด้วยครับ ทำไมผมถึงได้ยินเสียงพวกเขาแบบนี้ล่ะครับ ผมถามหลังจากที่มองไปจนรอบ ที่จริงเขาไม่ได้ต้องการบอกเล่าอะไรกับเธอ แต่สิ่งที่เธอได้ยินมันไม่ใช่เสียงของเขา สิ่งที่เธอรับรู้นั่นคือคลื่นความถี่ที่มาจากความคิด ซึ่งหากใครที่มีจิตที่ละเอียดมากพอ เขาก็จะสามารถรับรู้คลื่นความถี่ลักษณะนี้ได้ จากนั้นจิตวิญญาณของเขาก็จะทำหน้าที่แปลสัญญาณจากคลื่นความถี่นั้นให้ออกมาเป็นภาษาสากล หรือที่เธอเรียกว่าภาษาความรู้สึก สุดท้ายจิตสำนึกของเขาก็จะทำหน้าที่เรียบเรียงและถ่ายทอดความรู้สึกนั้นให้กลายเป็นภาษาของเขาอีกที เขาตอบ โอ้ซับซ้อนหลายขั้นตอนขนาดนี้ ทำไมผมถึงแปลมันออกมาได้เร็วล่ะครับ ผมแสดงความคิดเห็น ไม่ซับซ้อนหรอก ที่จริงมันง่ายเสียด้วยซ้ำ เขาตอบ ผมว่ามันแปลกลับไปกลับมาตั้งหลายชั้นนะครับ แค่ฟังที่ท่านอธิบาย ผมยังว่ามันไม่น่าจะง่ายเลย ผมเถียงในใจ ที่ว่ามันง่ายนั้นเพราะกลไกการแปลความรู้สึกให้มาเป็นภาษาพูดนั้น มันจะรวดเร็วมาก และไม่ว่าคนที่เธอรับรู้ความรู้สึกนั้นจะเป็นคนชาติใด ไม่ว่าเขาจะพูดภาษาอะไร เวลาที่เขาส่งคลื่นความรู้สึกนั้นออกมา ทุกคนก็สามารถแปลเป็นภาษาที่ตนเองเข้าใจได้ เช่น ถ้าคนที่นั่งไกลๆโน้นเป็นคนต่างชาติ เวลาที่เขาปล่อยความรู้สึกอะไรออกมา เธอก็จะรับรู้เป็นภาษาของเธอ ว้าว มันแปลภาษาได้ด้วยหรือครับ ผมถาม เขาไม่ได้แปล และก็ไม่มีระบบการแปลด้วย เพราะคลื่นความถี่ทางความรู้สึกนี้มันเป็นภาษาสากล ดังนั้นไม่ว่าใคร ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ ก็สามารถรับรู้ได้เหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่มาทำหน้าที่รับรู้ความรู้สึกนั้นคือจิตวิญญาณ เมื่อรับรู้หรือสัมผัสกับความรู้สึกนั้นแล้ว ตัวเธอเองที่เป็นจิตสำนึกจึงจะทำหน้าที่สื่อสารมันออกมาเป็นภาษาอีกที เขาอธิบาย แปลกดีนะครับ รับรู้ภาษาของสัตว์ก็ได้ด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมคิดว่าสักวันผมคงเข้าใจกระบวนการของมัน แต่สิ่งที่ผมกำลังให้ความสนใจคือ ทำไมพวกเขาทุกคนถึงมีแต่ความรู้สึกแบบนี้มากกว่า ผมถาม ที่จริงฉันอยากจะบอกเธอว่า คนเกือบทั้งโลกก็กำลังผลิตคลื่นความรู้สึกลักษณะนี้ออกมาเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นคนยากจนไม่มีจะกิน หรือเป็นคนที่ร่ำรวย มีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน พันล้าน พวกเขาล้วนตกอยู่ในสภาวะแห่งความวิตกกังวล ที่มีพื้นฐานมาจากความกลัวแบบนี้ทั้งสิ้น มีคนจำนวนน้อยมากๆที่ไม่ได้ปลดปล่อยคลื่นความถี่ที่มาจากกระแสความคิดแบบนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ผมถาม รากเหง้าของความคิดเหล่านี้มาจากความกลัว หรือความต้องการเอาตัวรอด ซึ่งที่จริงการเอาตัวรอดก็เป็นเรื่องที่สมควร เพราะหากมนุษย์ไม่มีสิ่งนี้ โอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ไปจนสิ้นอายุขัยนั้นก็อาจจะเหลือน้อย ซึ่งความต้องการเอาตัวรอดนี้เองที่มันค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นอุปนิสัยที่แสดงออกมาอย่างอัตโนมัติ กลายเป็นความเห็นแก่ตัวที่ฝังอยู่กับจิตสำนึก และเมื่ออุปนิสัยการทำเพื่อตัวเองนี้ฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นคือการคาดการณ์หรือคาดหวัง และเมื่อเธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอคาดการณ์นั้นจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง มันก็จะพัฒนากลายเป็นความวิตกกังวล ซึ่งความวิตกนี้เองที่แยกคนออกเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจน บนโลกของเธอมีคนที่ตกอยู่ในสภาวะแห่งความวิตกกังวลนี้มากถึง 99% จะมีเพียงไม่ถึง 1% ที่ไม่ปล่อยคลื่นนี้ เช่นเด็กเล็กๆ หรือคนวิกลจริตเท่านั้นที่อยู่นอกเหนือกระบวนการ และนี่คือเครื่องบ่งชี้ว่าใครบ้างที่อยู่ในสภาวะการพ้นจากความทุกข์และความวิตกกังวล คือเครื่องพันธนาการที่ทำให้พวกเขา มีความทุกข์ เดี๋ยวนะครับ ท่านกำลังบอกผมว่าเด็กเล็กๆและคนวิกลจริตมีสภาวะธรรมขั้นสูงกว่าพวกเราอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ถ้านับแค่เรื่องความวิตกกังวลนั้นถือว่าใช่ เพราะใครก็ตามที่สามารถตัดเรื่องการพะวงต่อสถานภาพของตนเองออกไป เขาคนนั้นก็ถือว่าไม่อยู่ในความทุกข์ เช่น ต่อให้เด็กเล็กๆหรือคนวิกลจริตคนนั้นเกิดอยู่ในครอบครัวที่ยากจนที่สุด ลำบากยากแค้นที่สุด เขาก็ไม่รู้สึกว่าตัวเขาทุกข์เป็นต้น แต่ยังไม่ถือว่าคนเหล่านั้นมีสภาวะธรรมขั้นสูง เพราะเขายังต้องมีองค์ประกอบอีกสองอย่างคือ 1. ความสามารถในการควบคุมความคิด ควบคุมการกระทำ หรือที่เธอเรียกกันว่าสติ และ 2. ความสามารถในการผลิตคลื่นความถี่ด้านบวกสูงสุด ผ่านการกระทำอย่างเป็นรูปธรรม หรือที่เธอเรียกกันว่าความรัก ซึ่งสองอย่างหลังนี้ถือว่าสำคัญที่สุด จะมีแค่มนุษย์ที่ผ่านการฝึกฝนเป็นอย่างดี และมนุษย์ที่มีปัญญาอันประกอบด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าอะไรเป็นอะไร อะไรส่งผลต่ออะไร และอะไรไม่ส่งผลต่ออะไร จนท้ายที่สุดเกิดเป็นความปีติสุข สุขที่เกิดจากความกระจ่างแจ้ง เราถึงจะเรียกบุคคลผู้นั้นว่ามีสภาวะธรรมขั้นสูงได้ แล้วอย่างผมล่ะครับ ผมก็มีความวิตกกังวล อย่างเช่นตอนนี้ในสมองของผม มันมีความคิดวนเวียนอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรให้ภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายมานั้นสำเร็จ จะทำอย่างไรให้มนุษย์ทุกคนพ้นจากพันธนาการที่เป็นอยู่นี้ ผมตั้งข้อสังเกต แบบนี้ฉันไม่เรียกว่าความวิตกกังวล แต่ฉันจะเรียกมันว่าความปรารถนาอย่างแรงกล้า ซึ่งความปรารถนานี้ประกอบขึ้นจากความรักขั้นสูงสุด มันเป็นความรักที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน มันเป็นความรักที่มีอานุภาพทางพลังงานสูงกว่าความรักใดๆ มันคือความรักที่จะปรากฏเฉพาะคนที่เป็นมหาบุรุษเท่านั้น เขาตอบ ท่านครับ แล้วผมจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ ผมถาม นี่แหละคือภารกิจที่แท้จริงของเธอ การมาของเธอครั้งนี้จะไม่เหมือนกับใครเลยในอดีต ที่ผ่านมาศาสดาทุกพระองค์จะมาพร้อมกับการประกาศสัจธรรม จะมาพร้อมกับบทบัญญัติที่สร้างการเปลี่ยนแปลงทางจิตสำนึกให้กับผู้คนเฉพาะในบางพื้นที่หรือบางภูมิภาค ซึ่งมันก็จะค่อยๆพัฒนากลายเป็นศาสนาที่สืบทอดต่อไป แต่น่าเสียดายที่ผู้ทำหน้าที่สืบทอด กลับใช้คำสอนของศาสดาเหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจ โดยทำให้เกิดความกลัว จนส่งผลต่อเนื่องกลายเป็นสร้างความกังวลซ้ำเติมเข้าไปอีก ผลลัพธ์ที่ออกมาเลยดูเหมือนว่าศาสนาของเหล่าศาสดาทุกพระองค์จึงยิ่งเจริญเติบโตทางกายภาพมากขึ้น เหตุเพราะใช้ความกลัวเป็นแรงกระตุ้น ให้ผู้คนต้องทำอะไร แต่ไม่ได้ทำจากความปรารถนาของจิตที่อยู่เบื้องหลัง หรือที่เธอเรียกกันว่าจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ความแตกต่างในภารกิจของเธอคือ นอกจากเธอจะมีหน้าที่สร้างบทบัญญัติใหม่ เพื่อเปลี่ยนจิตสำนึกของมนุษย์โลก ซึ่งไม่ใช่แค่จำนวนหมื่นคนหรือแสนคน ดังเช่นในอดีต แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงจิตระดับมหาภาค ถ้านับเป็นจำนวนจะเท่ากับคนเกือบทั้งโลกเลยทีเดียว นอกจากนี้เธอยังต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เกิดขึ้นบนโลกของเธอด้วย ตอนนี้โลกกำลังเสื่อมโทรมถึงขีดสุด และกำลังเดินทางสู่ความหายนะ เธอจะต้องทำหน้าที่พลิกสถานการณ์จากหน้ามือให้เป็นหลังมือ และจะต้องเป็นผู้ฟื้นฟูให้มันกลับมาเป็นสวรรค์ เป็นแดนสุขาวดี เฉกเช่นครั้งแรกที่มันเคยเป็นในอดีต จึงสื่อภาพสัญลักษณ์ของความเป็นเธอ โดยให้เธอมาพร้อมกับอาวุธในมือ มาพร้อมกับเครื่องทรงที่วิจิตรตระการตา บางทีก็สื่อสารออกมาในรูปของคนมีพลังอำนาจ มีพันมือ พันหน้า พวกเขาต้องการสื่อให้คนในอนาคตเห็นภาพแห่งอำนาจ จากเครื่องมือสมัยใหม่อันทรงประสิทธิภาพที่เธอจะนำไปใช้ โอ้โห แสดงว่าภาพโพธิสัตว์พันมือ นั่นหมายถึงผมอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ก็ไม่เชิงนะ ที่จริงมันมีความหมายว่า เธอจะมาพร้อมกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่เคยอาสาจะมาทำงานร่วมกับเธอ พวกเขาจะมาพร้อมกับทักษะพิเศษ ในทุกๆสรรพวิชา พวกเขาจะนำมันมาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสรรค์โลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ เธอไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวหรอก เธอต้องอาศัยพวกเขา พวกเขาเป็นใครมาจากไหนครับ ผมถาม เอาละ วันนี้ฉันจะให้ตัวแทนของฉัน พาเธอไปทำความรู้จักกับพวกเขาว่าเป็นใคร เสียงพระเจ้าจากภายในตอบ ไปที่ไหนไปยังไง ผมมีงานต้องทำนะครับ เปลี่ยนเป็นวันอื่นได้ไหม วันนี้ผมมีนัดเสนองาน ผมต่อรอง เธอกำลังเอาความกังวลมาใส่ในหัวเธออยู่นะ รู้ไหม วางใจเถอะ เรื่องนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่ฉันมอบหมาย เขาจะจัดการเรื่องนี้เอง เสียงในความคิดตอบ ได้ครับ แล้วผมจะไปเจอเขาที่ไหน จะรู้ได้อย่างไรล่ะว่า ผมกำลังจะถามต่อด้วยความอยากรู้ เสียงในความคิดก็แทรกขึ้นว่า เดี๋ยวเธอก็รู้เอง หลังจากที่รถโดยสารประจำทางจอดที่จุดหมายแล้ว ผมใช้เวลาอีกไม่กี่นาที ก็มาถึงตึกที่ทำงาน ภายในตึกมีห้องโถงใหญ่ ผู้คนเดินกันขวักไขว่ ก่อนทางเข้าลิฟต์จะต้องผ่านประตูอัตโนมัติที่ใช้การสแกนบัตร ระหว่างที่ผมกำลังง่วนอยู่กับการหาบัตรพนักงานในกระเป๋าเป้อยู่นั้น หางตาผมก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่ง รูปร่างผอมสูง ใส่กางเกงยีนสีดำ สวมเสื้อคล้ายเสื้อกันหนาว แขนยาว แบบมีหมวกคลุมสีเทา ยืนต่อคิวจะเข้าช่องสแกนบัตรถัดจากผมไป3ช่อง ผมมองเขานิดหนึ่ง เพราะสงสัยว่าคนคนนี้ทำไมต้องเอาหมวกผ้านั้นมาคลุมหัวด้วย เมื่อเจอบัตรแล้วผมก็สแกน แล้วเดินผ่านประตูตรงเข้าไปยังลิฟต์ที่มีผู้คนยืนรอกันเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อผมมาถึงหน้าลิฟต์ ผมกลับเห็นชายคนที่ใส่เสื้อกันหนาวแบบมีหมวกคลุมหัว มายืนอยู่ในกลุ่มคนที่รอลิฟต์เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ผมกำลังมองเขาอย่างเพ่งพินิจว่าเขาเป็นใคร ประตูลิฟต์ตัวที่ผมรออยู่ก็เปิดออก ผมจึงรีบเดินเข้าไปทันที ผมกดลิฟต์ชั้น 12 ซึ่งเป็นที่ทำงานของผม แล้วเดินเข้าไปด้านในสุด พร้อมกับคนอื่นๆที่กำลังเบียดเสียดกัน ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดลง เพราะคนเต็มแล้ว ผมก็ชะเง้อมองชายน่าสงสัยคนดังกล่าวว่า เขาอยู่ตรงไหน แต่ก็ไม่เห็นเขาแล้ว เธอมองหาฉันอยู่หรือ มีเสียงพูดเบาๆจากผู้ชายที่อยู่ด้านหลัง ผมรีบหันไปมองเขาในระยะประชิด เขาคือชายคนที่ใส่เสื้อแขนยาวสีเทา มีหมวกคลุมหัวจริงๆ เขายืนอยู่ข้างหลังเยื้องไปทางขวาเล็กน้อย เมื่อผมเห็นหน้าตาของเขาในระยะประชิด เขาเป็นคนผิวขาว หน้าตาดี จมูกโด่ง ตาโต ในตาสีฟ้า ปากของเขามีลักษณะกว้างและหนากว่าของคนทั่วๆไป แต่ก็ดูสมส่วน ค่ะครับ ผมตอบเขาแบบติดๆขัดๆ เพราะเป็นช่วงกึ่งตกใจ กึ่งประหลาดใจว่า เพราะก่อนที่ผมจะเดินเข้ามาในลิฟต์ ผมยังเห็นเขายืนอยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก ห่างออกไปตั้งไกล และเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่เดินเข้ามาในลิฟต์ ผมก็แน่ใจว่าตนเองเป็นคนกลุ่มแรกๆที่เข้ามา มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ชายคนนี้จะเดินแทรกผู้คนที่แออัดยัดเยียดมายืนอยู่ข้างหลังผมได้ หลังจากนั้น ความคิดก็ผุดขึ้นทันทีว่า นี่คงเป็นตัวแทนที่พระเจ้าส่งมาหาผมกระมัง คุณคือคนที่พระเจ้าส่งมาใช่ไหมครับ ผมลองถามเขาด้วยความคิด เพื่อพิสูจน์ว่า เขาจะใช่คนที่พระเจ้าบอกหรือไม่ และไม่อยากถามด้วยการออกเสียง เนื่องจากมีคนอื่นอยู่กันแน่นลิฟต์ ใช่แล้ว เขาตอบกลับในความคิดเช่นกัน คุณกำลังจะพาผมไปไหนหรือครับ ผมถาม เธอจงวางใจเถอะ ทุกอย่างจะเรียบร้อย เสียงเขาตอบกลับ ไปกันได้แล้ว จับมือไว้ เขากระซิบเบาๆ ขณะที่ผมกำลังมองดูตัวเลขที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นไหน มันกำลังเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ 9 10 11 ผมทำตามที่เขาบอกโดยดี วินาทีที่มือผมสัมผัสกับเขา มันเหมือนมีกระแสไฟอ่อนๆ แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มือเขานุ่มเหมือนมือของเด็กแรกเกิด หลังจากนั้นดูเหมือนเขากำลังตั้งใจกำหนดอะไรสักอย่าง พ่อรู้ว่าเขานิ่งและบีบมือผมแน่น จากนั้นผมก็เห็นเพดานลิฟต์ค่อยๆสว่างขึ้น มันสว่างจนทุกอย่างดูขาวโพลนไปหมด แต่เท่าที่สังเกตคนที่อยู่ข้างๆ ไม่เห็นมีใครตื่นเต้นกับแสงประหลาดที่ว่านี้เลยสักคน ในทางกลับกันทุกคนเหมือนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีแสงปรากฏอยู่บนหัวเขา จากนั้นตัวผมพร้อมกับชายแปลกหน้าก็ลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ จนลอยอยู่เหนือห้องลิฟต์ จากนั้นก็ปรากฏเป็นภาพของท้องฟ้าที่เปิดโล่งมองเห็นเมฆสีขาวโพลน ผมลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถมองเห็นยอดหลังคาตึกที่เป็นสำนักงานของผม ตอนนี้เราสองคนกำลังลอยอยู่กลางอากาศ ว้าว คุณทำได้อย่างไรนี่ ผมอุทานด้วยความประหลาดใจ จากนั้นเขาก็ค่อยๆพาผมลอยต่ำลงต่ำลง จนเข้าไปใกล้ผู้คนที่กำลังเดินไปมาตามท้องถนนได้อย่างชัดเจน แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครสังเกตเห็นว่ามีเรามาลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาเลย พวกเขาต่างเดินก้มหน้าก้มตาอย่างเร่งรีบ บางคนก็คุยโทรศัพท์ บางคนก็กำลังอ่านข้อความในโทรศัพท์มือถือ ภาพที่ผมเห็นอีกอย่างคือ ทุกคนมีหมอกควันสีดำจางๆ ปกคลุมทั่วทั้งตัว